ครับเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันจริงแล้วนะครับวันจริง1กันยานะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับชุดตัวเปิดเจาะดวงหมัดเดียว3ตัวนะครับ4ชุดที่ผมได้พูดถึงนี้นะครับผมจะสรุปให้คลิปนี้คลิปเดียวนะครับท่านใดที่ไม่ทันก็สามารถนำคลิปนี้ไปดูได้นะครับเนาะท่านใดนะครับที่ดูย้อนหลังพิมพ์ให้ผมหน่อยว่าดูย้อนหลังนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับแรกๆผมจะชอบเลข6นะครับแรกๆเลข6เป็นสิริมงคลมากนะครับนะเลข6อะไรก็ได้ขอให้เป็นเลข6นะครับนะไม่ว่าจะเป็นเลขเปิดดวงเลขเจาะดวงนะครับอันนี้เลข6นี้มาแรงมากนะครับแนะนำตั้งแต่แรกแล้วก็จะมี62 65 64 62 65 64นะครับ64นี้จะมีคนตามเยอะนะครับนะก็ไม่รู้แหละเหตุผลที่เห็นตามๆกันอยู่กับ64คนตามเยอะนะครับแต่62อันนี้ 62อันนี้ก็มีบ้างปรับไปนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นหมัดเดียวนะครับหมัดเดียวมีคนขอมาเยอะก็เลยทำให้นะครับส่วนหมัดเดียวนะครับหมัดเดียวนี่เอาไว้ทุบนะครับนะเอาไว้ทุบก็จะเป็น4004นะครับแล้วก็ชุด3ตัวนะครับ801ชุด3ตัว801นะครับ4ชุดที่ผมพูดถึงเอาไปเสริมดวงเสริมโชคลาภได้ท่านใดมีเกณฑ์เปลี่ยนซิมเปลี่ยนเบอร์ใหม่หรือ ซื้ออะไรใหม่ๆเข้าในบ้านนะครับก็ขอให้ยึดตัวเลข4ชุดนี้ไว้นะครับเนาะก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับจะซื้อ จะขายอะไรยึด ตัวเลข4ชุดนี้ไว้แรกๆผมยึดเลข6ต่อมาผมยึดเลข0นะครับนะชุดตัวเลขก็เลยจะมีตัวหลักๆอยู่เลข6กับเลข0นะครับ6ก็62 65 64ส่วนเลข0นะครับก็มี04 801ประมาณนี้นะครับนะหลักๆ60 06ประมาณนี้นะครับผมจะยึด2ตัวนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีตังใช้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับโชคดีครับ